สีขาวก่อน โอ้ยกำลังกำลังเกิด ดึงไหมเออ เออไป เวียนนะเวียนนะ เอาหนึ่งสอง ดันไปดันไป สามสี่
ดึงเข้าไปนี่ เอาของมาพี่เอาของไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแก้ว
เออ ทำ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 มานี่มานี่ลงมานี่มา มาไปหาพ่อเสือไหม ไป นักกระเป๋าลูกนักกระเป๋ามีอะไรบ้างอ่ะ มานี่มานี่ มาหาพ่อเสือเร็ว มาเร็วมา อ่ะ เอาผิดแล้วไปไปหาพ่อเสือมามา ฮะ รถรถรถ ไป ไปไปหาพ่อเสือ กันหน่อย ไปไปหาพ่อเสือ ไป สีขาวก่อน โอ้ยกำลังกำลังเกิด กำลังเกิด กำลังเกิดสวัสดีข้าก่อนเร็ว
เดี๋ยวป้าไปเอาขนม
สวัสดีข้าก่อน
จ้าสวยหรือยังคะ
เอาจ้าสวยก่อน
สวยสวยลูกเร็ว เอาไปหาพ่อเสือไปไปหาพ่อเสือ
จ้าสวยก่อนเร็ว ไปไปหาพ่อเสือหาพ่อเสือเร็ว ไปไปหาพ่อเสือก่อน มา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 หาพ่อมามา มาเร็ว หาพ่อเสือเร็วมา
ได้ข่าววันนี้มันหยุดแล้วลูก
มันอยู่ แล้วเพื่อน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 พ่อเสือเอิ้นเอาไหม
เอาหนาถือมา
ฮะ
หนาถืออย่างลูก
ตีกัน
แล้วผู้ใด
ไอ้บัว
ตีบัวบ่
ตีบัวตีเขาเขาสู่ขึ้น
บัวดื้อบ่ บัวนี่บัวดื้อบ่
สู่เขาไม่ได้
ตีเลยบ่
อืม
ดื้อบัวดื้อบ่ หืมหอมทางเหรอ
โอ้ยเอาถอดถอดถอดกระเป๋ามาเอามันหนักมาถอดมา ถอดนุ่มบอกก่อนเอามานี่มานี่ถอดดอกให้ปลาเสือถอดแล้วปลาเสือถอดถอดถอดหมวกให้แน่ปลาเสือ ถอดนี่ให้แน่กระเป๋าไหม มาลูกไหม แล้วจะขี้ทางแล้ว มาลงมา
นี่
สลามสลาม
ก็จะมาติดมือกับปากบ่
ได้ขอขี้สางกันเร็ว ขอขี้สางแน่
ลองลองทายบ่
เออเล่น ยอกันดีตั้งหุ่น ใจก็เขา หืมเฮ้ยอหย่างไงอหย่างนี่
ได้แซงเลยเห็นได้แซงปะ ช่วยเห็นได้แซงไหม
มันไม่เห็น
เรียกแกมานี่หน่อยวะ
นี่มา
เรียกแกมานี่หน่อย
จอดรถอยู่ หิวอ่ะลูก แฮมแฮมแฮม
บ่กิน เขินอยู่
มองเหมือนจะกิน
เขินปอเสืออยู่ ไปไปหาปอเสือไป
นั่งกันบาท
ไป อุ้ย เฮ้ยสวัสดีครับก่อน ขอบคุณครับวะ
นี่ไง
นี่ขนม
มาเลือกเอาเลย
ขนม
หนูเอาอะไรหนูเอาหมีไหม
นี่ของเล่นนะ
เราเอาถังขยะมาเก็บเศษขยะ
หนูเอาอันไหน หนูเอาอันไหนคะ หนูเอาอันนี้จ้าก่อนจ้าเสือหรือยังจ้า
เอา ถังขยะมาเก็บเศษขยะ
ทำความสะอาดแถวนี้
อันนี้หนูไม่กินเหรออันนี้หนูไม่เอาเหรอลูก
แมงวันไหล มานี่มาลูก
มาออกมานี้เร็ว
มามานี่
ให้ป้าแกะให้ไหมแกะแกะไหมแกะไหมคะเอานี้ไปฝากพี่บัวบานไหม
เออ
เอาไหมเอาไปเอาไปฝากพี่บัวบานกับเอาไปฝากเหม็นด้วยนะ
โอ้ใส่ใส่ใส่เอาใส่ใส่เอา
อืมมันครบสูตร
เออ ยังแมนเนาะ
มาเวลด้วยนะน่ะ เอาไหมอันนี้เอาไปเอาไปฝากเหม็นไหม
เอา
เอาวะ
ขอบคุณครับก่อน
อ่ะขอบคุณครับเอาเอาหนูเอาไปใส่ถุงอันนี้ให้หนูหมดเลย เอาเอาเอาขนมมาใส่ถุงนี้หนูก็เอาไปหมดเลย
เอาอะ เอาไปไปขอบคุณครับก่อนแล้วไหมไป
อ่ะนี่เร็วเร็ว อ่ะอันนี้นี่นี่อันนี้ป้าให้หนูหมดเลย เอาไปฝากพี่บัวบานด้วยอ่ะ
เต้เต้ ปักลายยาไปจีแห้งก็เต้ ห่างๆนะ
อ่ะตัวนี้
ไหน
ได้แต่ขอลูกอยู่ใส่ล่ะ
ไหนตะขอ
บ่ได้เอามาเลยลูก
เอา
โอ้
บ่ได้เอาตะขอมา
ขอพ่อเสือด้วยลูก เสือตะขอหน่อย
ไปขอพ่อการขอพ่อการไป
เครียดแล้วเครียดแล้ว
เราไปหยิบเอาหยิบเอา
แนวละแนวละเอาไปไปเอาไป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 
หยิบเอานี่เอาตัวนี้นี่เอาตัวนี้
ไปไปเอามาไป ไประวังไม่แท่งเจ้าของกันนั่นน่ะ มันยาวเลย
ขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
อ่า
ไป
ขอบคุณครับ
ไป
ยื้อ
เออ
โอ้ยเนาะ ทั้งมืออยู่หรอกนี่คิดว่านี่ มาลูกมามามา ถือดีถือดีตะขอถือดี ปล่อยลำพูดนี่มา ปล่อยมาหาหน้าโน่นี่ ได้ล่ะ ตัวยูเด้ ตัวยูใส่ เป็กอยู่ใส่ เป็กบ่ทันมาเลยเป็กไอ้เป็ก เป็กเอ้ย เป็กเป็ก เป็กไอ้เป็ก เป็กเอ้ย เป็กไม่เห็นน่ะ ไม่เห็นเป็ก เป็กไม่เห็นเลย ไม่เห็นเป็ก ไปเป็กไอ้เป็ก ฮะ พอเห็นเป็ก
เป๊ก เป๊กไปไหน
เออเป็กไปใส่
ไปไหน
เออ หน้าบิดตัวยูไปใส่ไปไหนเนาะ หน้าบิดตัวยูก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่า พอนี่เห็นละเห็นละนี่ ไป ถือไป มาถือมานี่ มา มา มานี่มานี่มานี่ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวไหนกัน พุ่นพุ่นพุ่นตัวกลาง
ตั้งให้ ตั้งให้บุญ
นี่ลำพูนลำพูน
พูน
เออถอดลำพูนก่อน ถอดลำพูนก่อน
อย่าเอาของวางไว้
เออ เอาตะขอไว้ก่อน เดี๋ยวเอาตัวนี้ว่างก่อน เออ มา มามาท่านมาท่านมาท่านมาพี่
อย่าไปไหน
ถอดขาถอดขา หมุนเอา อยากเฮ็ดเองพี่น้อง อ่ะดึงออกมา ฮะ ดึงได้ดึงออกมา อ่ะดึงออกมา ดึงออกมา เอออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อ่ะดึงออกมา ดึงออกมาดิ อ่ะปล่อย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 ทิมเอาไว้วางไว้ มานี่มานี่ เอ้ยสั่งเอียบอ่ะมานี่ ไป เอาตะขอเอาตะขอมา เห็นไหม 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 สั่งสั่งเห็นไหม ไปเลย เออไป เห็นไหมเห็นไหม มามามาถอยมา มา มาลงมา มาอีหลามาลูกมา ไปสั่งกันไปอือ ไปอือ ไปอือ ไป เออ นี่ปิดปิดปิดคอกแล้ว นี่ เอาดันดันดัน ดันคอกเข้าไป เอาตะขอว่างก่อนตะขอว่างก่อน เออ เอาดันเข้าไป ดันดัน ดันไปเร็วดันไป เอาหนึ่งสอง ดันไปดันไป สามสี่ ห้าหก เอาดันไปดันไป เอาไปอีก ฮะ เออเอาเอาสูงฮะล็อกได้นะตัวนึง อ่าเอาจับไว้จับไว้ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสูน้ำไอ้น่ะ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 มาล็อก เอาเตรียมมัดเด้อ อ่ะสอนมัดเนี่ย
นี่
จับไว้จับไว้อ่ะสอนมัด
นี่เอามือสอดใส่สิ
เออเออ
นี่
อืม
เอาเอาดึงไปดึงดึงตัวนี้ไป
เออ
นี่ อีกสั้นหนึ่งอีกสั้นหนึ่ง ดึงเข้าไปนี่เอาของมาพี่เอาของไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแก้ว
เออ เอาล็อกล็อกล็อกเอาบีบบีบล็อก
อ่ะนี่นี่ บีบ บีบล็อก เรียบร้อยเลย
<laughs> เออ
เอาขี้
เอออ่ะปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้ยจากเรียบร้อยขี้อย่างเดียว
เออ เอาขออยู่ใส ขอหายอ่ะ พุ่นพุ่นพุ่น อยู่พุ่น
ไหน
พุ่นตะขออยู่พุ่น
ตรงไหนอ่ะ
เท่านั้นดีน่ะ
ตรงไหน
นั่นเดี๋ยวมันเฮียอยู่นั่นน่ะ เลือกเอาโหลดมากันได้ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับโอ้ยเอา เหลืออีกตัวนะ นู่นเหลืออีกตัวนะ สวัสดีครับ